ปิดเทอมเลยจะพาน้องเบฟไป Everland ที่เกาหลี เป็นยังไง เป็นยังไง
เบไม่รู้เลยเกาหลีอ่ะ
นะคะ
ยังไงเยอะ
ถ้าเวลาขอบคุณเราพูดว่าอะไรคะคำอะไร
อะไร
ถ้าขอบคุณอ่ะคำซามิดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และวันนี้เราก็อยู่กับช่อง
เบฟและ อิชกา
เราจะไปไหนกันเหรอคะวันนี้
เราจะไปมากัน
หิมะก็คือประเทศอะไรคะ
ประเทศ
Korea
เกาหลี
Korea ก็คือเกาหลีค่ะ
เกาหลี
ปิดเทอมเลยจะพาน้องเบฟไป Everland ที่เกาหลี
น้องเบยอยากไปอ่ะ
ใช่ไง แล้วเราก็เตรียมแล้ว
เราจะไป Everland Park กัน เราจะไปตะลุย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เครื่องบินนะบายบ
เราต้องเก็บแรงไว้เที่ยวนะลูก
โอเคค่ะ
าย
เกาหลีครั้งแรกของป๊าป๊า
ฮัลโหล
ฮัลโหล เกาหลีครั้งแรกของพวกเรานะ
เดี๋ยวเลย แล้วเบสตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ How มาโอว่าถึง A B C ในสวรรค์ sing with me
โอเค เฮ้ย เฮ้ย
เกาหลี เบไม่รู้เลยเกาหลีอ่ะ
เหรอคะ อยู่ใน
ก็จะไม่
ไม่ต้องแล้วต้องน้องจะเล่น
ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเจอกันนะคะตื่นมาเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ามันจะตื่นเต้นกันไหมคะบ๊ายบาย
และตอนนี้พวกเราก็ถึง เกาหลีแล้วค่ะ
ใช่ ฮัลโหล
เขาบอกว่าข้างนอกตอนนี้-7หรือ-8แล้วค่ะ จากที่เรามาถึงตอนแรกมันเป็นแค่-5คิดว่าจะไหวไหม
ไหวอยู่แล้ว
ไหวอยู่แล้วเหรอ โอ้ my god หนาวมาก เบฟ <laughs> เอาใหม่หนึ่งสองสาม <laughs>
หนาวมากเลยอ่ะโอ้ยทุกคนมันหนาวมากเลย
เบฟ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย Aquarium Don't touch นะ ว้าว
Aquarium Inspire ครับ
Aquarium Inspire
อยู่ที่ South Korea
ว้าว
โอ้ ดูสิทุกคน อุ้ยอะไร
Ladies and gentlemen,
Final stop is the Aurora Festival, the most wonderful place in the world.
Meanwhile.
ควินชานาติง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 ควินชานา เบฟแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ Everland แล้วค่ะ วู้ฮู้
หนาวมาก
พรุ่งนี้มามีค่อยพาไปหิมะของจริง แบบเยอะๆ วันนี้พาเบฟมาสวนสนุกก่อน สวัสดี สวัสดี สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
안녕하세요
ยังไงเยอะ
ถ้าเวลาขอบคุณเราพูดว่าอะไรคะคำอะไร
안녕하세요
ถ้าขอบคุณอะคำซามิดา
감사합니다
เวลาทำด้วยคำซามิดา
감사합니다
แต่ถ้าสวัสดี
ใครเดินมา
แต่ถ้าสวัสดีค่ะ 안녕하세요
안녕하세요
Let's go เป็นอะไร
ดูสิทุกคน
ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ Everland เอาใหม่หนึ่งสองท่านที่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
เอวาแล้ว
ถ้าเราหนาว
เรามีเตาปิ้งย่างด้วยนะครับ
ไหน
ว้าว
ว้าว อุ่นมาก
เตาปิ้งย่าง อยากเป็นหมูย่างไหมครับ
อุ้ยยืนแล้วอุ่นเลยไหม ติ๊งติ๊งเด้งเด้งเด้งควินเช่นนะเด้ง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 ติ๊กติ๊กอะไรแบบเข้าแล้วแบบมาถ่ายแบบด้วยดิโอ้โหบ๊ายบาย
เดี๋ยวมากันจะ
โอ้ so cute แล้วก็มีพี่แพนด้าด้วย ว้าวชอบไหมคะ
ชอบ
เหรอคะ
โอ้ แล้วก็นั้นน่ะ
อะไรคะ
คือ
น่ารักนะคะ เราได้เลยคะ
한 칸만 내려주세요. 인형 드리고 있어요.
ขยับสิ What?
อ้าว
วู้ฮู้เว็บจะนั่งไหมคะ ฮะ ชัวร์จริงอะคิดดีๆนะ ฮะโอเคค่ะทำยังไงคะ
ขอบคุณค่ะมามี
ในอากาศเย็นขนาดนี้ น้องเบฟ ขอกินไอติม Oh my god พี่โดโคอะไรอะเรือสลัด เรือโจรสลัดเหรอเนี่ย น่าเล่นมาก เดี๋ยวน้องเวฟกับมามิ จะเล่นกันนะคะ เอายังไงเวฟความรู้สึกตอนนี้ที่เรากำลังจะเล่นอันนี้ เวฟรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
มันเสียวอ่ะ
ยังไม่ได้เล่นเลยเสียวเหรอกรีดยังไงคะเวลาเสียวอ่ะ
Go!
ไม่เห็นจะเสียวเลยเนาะ บ๊ายบาย เบฟไม่กินเหรอ
แม่ปุ้นเสียไหม
ไหมว่าถ้าน้องถอดแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอจัดการเบฟก่อนนะคะ
ต้องการอะไรอ่ะเนท
เบฟ
ถ้าไม่สบายก็คือกลับบ้านเลยนะ
พรุ่งนี้ก็อดเล่นหิมะเลยนะคะ
เอ้ยอยากเล่น
เที่ยวก็ไม่ครบ
เอาใส่เลยใส่เลย อยากเล่นก็ใส่
อยากเล่นต้องใส่
แล้วตอนนี้เราก็เริ่มหิวกันแล้วเลยมาหาอะไรกินใช่ไหม น้องเบฟก็เลยสั่งไอซ์สตรอเบอรี่ ถังหูรู yes อยู่สั่งถังหู
แล้วมันกรอบๆนะเหมือนเป็นขนม
อุ่นเลยอ่ะ พอเข้าปากอ่ะ ไม่ต้องเป่าเลยจากร้อนๆอ่ะ
อร่อยมาก อ่ะให้รถไฟมาแล้วค่ะ วู้ฮู้ ปูนปูน ว้าว อุ๊ย มูมิน Train ว้าว เบฟเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสวนสนุกมูมินข้างในกันนะ โอเคปะไฟจะเปิดรถไฟเปิดแล้ว ทางเปิดแล้วค่ะ ไปเลย let's go let's go let's go เบฟระวังนะคะ โอเค ค่อยๆลงนะคะ
มันเป็นหิมะจริงเหรอ
เป็นหิมะมีจริงแล้วก็มีปลอมด้วยค่ะ ไปเร็ว let's go
อันนี้หิมะเหรอ
ใช่ เบฟปิดคลิปให้หน่อยดิ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเบฟพาไปดูหิมะค่ะ 1 2 3
ถ้าจะคลิปนี้เจอ
เอาใหม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ